นี่ครับผม พ่อมิ้มแล้วก็เฮ็ดครบเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิ่งฮังนำกันนะครับ เอาน้ำผึ้งมาส่งเพิ่นพี่น้องกันเลย พ่อมิ้ม นี่ น้ำผึ้งเหลือสามขวดพี่น้อง เอาน้ำผึ้งมาส่งเพิ่นนะครับ อันนี้เป็นน้ำผึ้งหลวงนะพี่น้อง เหลือสามขวดนะครับ เดี๋ยวมาส่งเพิ่นนะครับ ไปลุ้นนำกัน เดี๋ยวเตรียมครบก่อนพี่น้อง ไฟแช็กก่อน โอเค เรียบร้อยพี่น้อง ไปกัน ไป ของล่างใส่กวนแล้วครับ นี่เด้อพี่น้อง มาตัดว่าขาด ไปเอาเลื่อยก่อนพี่น้อง ไปเอาเลื่อยมาตัดก่อน น้ำเต็มอะหยะเลย สวัสดีครับ สวัสดีต้อนรับช่องวิถีพรานพี่น้อง วันนี้พามาหามิ้มคือเก่าครับผม มากับพรานจุกคือเก่า พรานจุกย่างไปหาแล้ว หาอยู่ข้างในพุ้น มีคนลอยหาแล้วบ่ เขามายิงหนูมั้ง แล้วก็ไปโลด นี่ครับพรานจุก สวัสดีนะนี่ พรานจุกครับผม บูด โอเคครับ ไปหาซะก่อนครับพี่น้อง ลุ้นนำกันครับ มื้อนี้ว่าสิได้จักฮังบ่ได้จักฮังเนาะพี่น้องเนาะ โอเคครับผม พอแล้วพี่น้อง พู้นนะครับ ฮังมัน เห็นบ่ในกล่อง ซื้อได้ดอก นู่นๆ ดำๆ พู้น ครับ เดี๋ยวให้พรานจุกตัดเอาพี่น้อง ไป เข้าไป โซ่สิ อ้อมไปเข้าไปข้างใน
เนี่ยมันหยุดเลย
ฮะ นี่ แค่นี้ก็พอแล้ว เดี๋ยวค่อยตามหา
เอารัง รัง
นู่นรัง รัง รังใหญ่ๆ
สองรังเลยอะ
ฮะ
เหมือนจะรังสอง
รังสองรัง
มันเพิ่งมาอยู่
มีแล้ว มีน้ำแล้ว แล้วค่อยหาตามนั่นแหละ พรานจุกสิเป็นคนเอาพี่น้อง มันจะมีผึ้งหลวงเหรอ
ไอ้ดำๆ
ไหน นั่นแหละ พี่ก็ว่ามันเป็นเหมือนผึ้งหลวงใหญ่อะ
มันผึ้งเนาะ นู่นข้างในนู่นน่ะ
ผึ้งใหญ่ด้วย
ใช่เหรอ
มึงเข้าไปดูอ้อมไปทางนั้นน่ะ
เดี๋ยวเอาผึ้ง มีแต่ตัดไหม
นี่เอามาอยู่ ไป พรานจุกเข้าไปจัดการพี่น้อง
ผึ้งอยู่นะ ไม่มีน้ำ
มีอะ น้ำมันเต็มอยู่นั่นแหละ
นี่
ไหน
เอาเลย รังก็ไม่มี
เอาเป่าใส่ไหมดิ เออ ไม่มีก็ไม่เอา เดี๋ยวค่อยมาเอาอีก 2-3 วัน โอเคครับ เดี๋ยวค่อยมาเอาอีกพี่น้อง 2-3 มื้อ หาต่อ เลาะหาหมายเดิมพี่น้อง หมายเมื่อวาน ที่หาไปได้สี่ห้าลังนะครับ สิมาหาอีกเป็นบรรยากาศสั่นจักหน่อย ขี่มอไซค์ นี่แหละครับ หาเบิ่งอีกพี่น้อง หามีอีกจักฮังสองฮัง โอเคครับผม แหเขาบอกว่าหว่านแหพอดี ได้ปลาค่อใหญ่ติดด่าง โอ้ พี่น้อง ตัวใหญ่จน โอ้ย กำคอกันไปแล้ว โอ้ ปลาค่อใหญ่นะครับ มือเพิ่นตัวใหญ่จน ฮะ บอกว่าเพิ่นหว่านไป ปุ้น โอ้ ปลาค่อใหญ่ บ่ ต้องลงอยู่ทั้งโคกกันละ นี่พี่น้อง มันได้ปลา โอ้ กากไว้ ปลาค่อใหญ่ เดี๋ยวเบิ่งเพิ่นสิดึงสิได้บ่นี่ มาหามิ้ม มิ้มก็บ่ได้มิ้มดอก เพราะว่าเพิ่นหว่านแห โอ้ ดูเพิ่นหว่านเอาเด้
เอาไปไหม เหยียบมาขยักดีเนาะ
มันเป็นดึงขึ้น ติดบ่ มันเต็มแหหยัง โอ้ โอ้ บาดไปซ้ำติ เต็มแหหยังเลยพี่น้อง โอ้ ขึ้นนี่ปลดแล้ว มาหามิ้มพี่น้อง มาพ้อเพิ่นหว่านแหแล้วก็สิมาเบิ่ง ตัดอ้อยออกพี่น้อง มาพ้อพอดี นี่ พรานจุกไปเบิ่งอยู่ มีฮอดเป็นดงหนูเป็นป่าหญ้าคาเก่าพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ ว่าสิเป็นตาได้หนูบ่มื้อแลง มาสั่นตอกครับพี่น้อง ฮะ มีตัวแน่นอนใช่ไหม พี่น้อง โอ้ ป่าหญ้าคาบักใหญ่ ป่าดอนเก่า ไหน รอยเขี่ยใหม่ๆ ไหม
ใหม่ๆ มี
มีแต่ขุยหนูเลย ไม่ใช่มันย้ายลงไปน้ำแล้วบ่ อยู่นี่ โอ้
เนี่ยอ้อยอ่ะ มาจากอ้อยนะ
โอ้ ห้อยเขามาถางป่ายิ่งอยู่นี่ ไป อ้อม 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 เดินอ้อมไปนู้น ครับพี่น้อง ป่าหญ้าคา ใหญ่คัก หนูนี่ หลายแท้แน่นอนพี่น้อง มันออกจากป่าอ้อยมัน ยาวฮอดพุ้นเลย ป่าหญ้าคา พ้อไม้เด็ดแล้วพี่น้องเอ้ย ไม่มีหรอก ถ้าเราใส่กลับเขาต้องใส่ธงไว้ ฮะ รอเขามายิงอยู่ เดี๋ยวพี่น้อง มื้อแลงมาลองลุ้นเบิ่งนำกัน พี่น้อง อยู่หมกๆ เลยนี่พี่น้อง โอ้ น้ำหวานบักหลายเลย เดี๋ยวใส่ควนกันครับพี่น้อง เจอแล้วบ่
อันนี้มันต่ำ โอ้ ใหญ่เลย มันก็มาซ่อนได้นะ
ใส่ควนเข้าไปแล้วพี่น้อง โอ้ น้ำหวานของแท้เลยครับ เดี๋ยวรอหดสักครู่ สักครู่ ไปหาตามพุ่มนั่น ไปไล่หามาจากทางนู้นก่อนไป ที่เป็นพุ่มลงไปต่ำๆ หน่อยนึง เดี๋ยวขออนุญาตตัดก่อนนะพี่น้องเด้อ ว้าย
น้ำแตกเลย น้ำจับไว้เนาะ
มันอยู่คนละกิ่ง
ครับ
มันโดนฝนหรือเปล่าวะ มันดุจน ไปสร้างรังใหม่ดิ รังนี้ขอเอาไปรับประทานก่อน ให้มัน ได้แล้วบ่
ได้แล้วครับ
บินไป บินไป อู้ เสียดายที่มันแตกแค่นั้นเอง เออ งามเลย ปวดเลย พ้ออีกรังหนึ่งพี่น้องเอ้ย บักใหญ่เห็นสิเอาได้บ่ได้ อยู่ในกอไผ่ครับ พี่น้องเห็นบ่ครับ ดำปื้อๆ อยู่มือผมนี่ นี่ บักใหญ่เห็นพี่น้อง จักสิเอาได้บ่ มีกอไผ่หนาม ถ้าบ่ได้ก็มื้อหลัง จั่งสิมาสู้เอาพี่น้อง น้ำหวานเต็มอาญะเลย เบิ่ง ไปเบิ่งกออื่นกันครับผม สรุปผลงาน พรานพิฆาต
ยายเห็นยายเด้อ
เออ ไม่เห็นยายหรอก นี่ครับผม สรุปมื้อนี้ได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
สวยละ
เจ็ดลัง เจ็ดลัง ยายเราจัดอยู่ กำลังจัดอยู่
เออ
โอเคครับ